นึ่งเห็ดยั่วๆพี่น้องมื้อนี้ นึ่งเห็ดนึ่งเห็ดค่ะนึ่งเห็ด นึ่งเห็ดนางฟ้าพี่น้อง เห็ดนางฟ้าแล้วก็สิตำแจ่วเท่านั้นแหล้วพี่น้อง นึ่งเห็ดนางฟ้ามื้อนี้แซ่บๆยั่วๆพี่น้อง เห็ดมีแต่ดอกงามๆ ดอกจุ่มๆพี่น้อง โอ้ยฮ้อนๆ <laughs> แซ่บๆพี่น้องจ๋า นึ่งเห็ดยั่วๆคือเก่าเนี่ย ชิมมันก่อนเด้อ อืม แซ่บๆ อืมชิมอีกก่อน ชิมอีกก่อน แซ่บ อืม อืม ชิมอีกก่อน <laughs> แซ่บ โอ้แซ่บหลายเด้อ อืม เนาะ แซ่บหลาย อืม ชิมอีกก่อน อืม วันนี้ลาบไอ้ไก่จ้าพี่น้อง ลุงมือโหลดลาบไก่ลาบกินเองจ้า ลาบไก่ยั่วๆคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บจ้า มีผักอยู่ค่ะ มีผัก ผักกาดขาวนะคะลูกโดดกับกระเทียม แล้วก็ต้มค่ะ ต้มต้มต้ม
นี่อิหยัง
ต้มข้วนห่วยๆพี่น้อง อร่อยอร่อยค่ะ ต้มไก่นะคะ ต้มไก่ แล้วก็ลาบไก่ค่ะยั่วๆลาบเองค่ะพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยเบิ่งแหน่สีสันเป็นตาแซ่บตาแซ่บตาแซ่บแซ่บแซ่บคักแซ่บแหน่
เอา
อร่อยอร่อยจ้า
เอาไปต่อ
พี่น้องค่ะอร่อยอร่อยค่ะ
กินมัน
แซ่บแซ่บด้วยกันนะคะเบิ่งแหน่พี่น้องลาบไก่จ้า
หมอกลง
ลาบไก่ปานลาบเป็ดพี่น้องเอ้ย
มันลาบงัว
<laughs> แซ่บแซ่บจ้า
แดงใจวายเลย
อร่อยอร่อยนะคะ
เอากินมันเนี่ยเฮ้ย
แซ่บแซ่บค่ะ
มาสอนเฮา
อร่อยอร่อยด้วยกันกินกับข้าวเหนียวก็เอา <laughs> เอาเจ้ามาทาย
อืม
ไอ้ข้าวเหนียวจ้ากินกับข้าวเหนียวด้วยเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวมา
นี่ค่ะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไม่เหลี่ยมยุบยุบเลยพี่น้องจ้าข้าวใหม่ปลามันจ้า อร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็มีลาบนี่แหละแซ่บๆจ้าอร่อยอร่อย
เออยิน
โอ้ยเป็นตาแซ่บแต่กินอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่าพี่น้อง ทานด้วยกันนะคะ